สวัสดีครับทุกคนอยู่กับคุณกับไททันทีแมนเช่นเคยซึ่งผมก็มานั่งพากย์ Skibidi Toilet ตั้งแต่ episode ที่ สามสิบเก้า ถึง สี่สิบเอ็ด เป็นไงบ้างทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยไปไปเริ่มพากย์เลยดีกว่า ไอ้อย่ามาอยู่ฉันนะเว้ย ฮ่าฮ่าฮ่าเอามาเน่วงแกสวยดีนี่ เริ่มพูดมากแล้วจะคนรังเกียจ ฮ่าฮ่าฮ่าทำไมก็ตาแกเออ พวกเวน นั่นอะไรวะนะทำไมพวกเราขยับไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จโจร ดึงชักโครกแม่ง นี่ติดไว้ก็รับประโยชน์ ขอใจมากทีวีแมน ไม่เป็นไรอยู่แล้วแค่นี้ก็สบายน้อง มีบอลที่เหลือแค่ฉันคนเดียวเนี่ย ทำมาเลยพวกเรารังเกียจ แหมมีคนเดียวเราคิดว่าเก่งมากหรือไงฮะ ไปไป เดี๋ยวตาข้าเอง ไอ้น้องชายเอาเลยไป ยา ไม่เหี้ยเนี่ย แต่ก็ตามพวกเราวะ แล้วน้องชายเรื่องง่ายๆ ใจเลนด้วยเหรอ <laughs> ไปบุกมันเลย เดี๋ยวน่าอะไรวะน่ะ รู้สึกห้าไปอีกแล้วฮะ ไอ้พวกเวรบรรลัย พวกแกกามหาฉันงั้นเหรอ พวกแกต้องฆ่าตาย เอ้ยทำไมเราพวกต้องฆ่าตัวตาย เออ เออ ว้าวนี่คนเดียวจะฆ่าได้ขนาดนี้เหรอเนี่ย เยี่ยมไปเลยพี่สาม ไม่เป็นไรน้องชาย พี่เกิดมาเพื่อช่วยทุกคนอยู่แล้ว